ร็วอย่าโอ้โห มีลูกชายแกเงี้ยดื้อมาก เอาเร็วๆนั่งนั่งดีๆ นั่งลง ตอนเย็นแล้วนั่งลงเร็ว ถ้าอยากให้แบบว่าเร็วๆ Vill du snabbt อะไรฮู อ่ะนั่งนั่งดีๆนั่งนั่งตรงนี้แหละไม่ต้องนั่งไปไกล นั่งตรงนี้ เร็วๆ
Jag ser idéer.
มาเร็วๆมาม่าบอกว่าให้2 นาที เดี๋ยวเธอทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็เป็น5 นาที10 นาที อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเร็ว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  อ่ะมาม่าเขียนไว้แล้ว วันนี้เราจะพูดอะไรกัน เราไม่ต้องว่าฉันหรอก
ฉัน
ไม่ต้องว่าฉัน
ฉัน
ฉันเนี่ย มาม่ารู้สึกว่ามัน
ฉัน กินข้าว
ไม่ค่อยดีอ่ะ
ฉันหิวข้าว
เรา
ฉันหิวข้าว
มินเอ็กซิง
ฉัน
เซทีรีดรีดน้ำอีสเตนเลตอินเตฉัน รีส
ฉัน
ไหนเซดินดิดน้ำ first มาเร็วๆมานั่งตรงนี้เร็ว
ฉันเล็ก
Inte ฉันฉันแน่แน่ mamma ibland mamma tänker inte så fin namn
ฉันรักแม่
โยโยจะรักอยู่แล้วอะเธอ รักฉันอยู่แล้ว
Hur säger man jag heter Ris?
มานี่มาม่าเขียนมาแล้วก็ เอาเร็วๆนั่งเร็วๆเร็ว จะได้นั้นจะได้เร็วๆ snabbt
Vi kör snabbt då!
อ่ะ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 ถือไว้
ฉันเล็กแม่
<laughs> ไม่ใช่ รีด รีด อยากจับปลา <laughs> รู้ไหมคืออะไร
ริ
รีดเดดิดน้ำ
ริ
heter ris
ริ
อยาก
ยัก
จับปลา
ริยักยับแปะ
ปลาประเทศเดีย fisk <laughs> มันยากใช่ไหมยากอย่าทำรู้ไหมว่าคืออะไร รีดประเทศเดียอาจจะดิดน้ำหรือ จับประเทศเดียโท vad heter det? Jag mamma kan inte förlåta mig.
Fiska.
Inte fiska แบบ
Ta fisk.
ทอเออเออเออ ris อะ
Ris.
อยาก
Jak.
จับ
Dapp.
จับ
Dapp.
ปลา
Ba.
ปลารู้ไหมว่าคืออะไร ปลาน่ะประเทศเด
Fisk. Ta.
เออ
Fisk.
อ่ะอ่ะเอาใหม่ เอา hela mening
Vänta, vad sa du?
Ris
Ris.
อยาก
Säg hela.
Ris อยากจับปลา
Ris jakta ba.
โอ้ย เก่งอ่ะ เอ๊ะ
Det
เออได้เหรอเอาen gång till
Ris jakta ba.
โอ้ เพราะว่า ris เอดู älskar fisk เขาชอบปลามากค่ะ เอาอีกครั้งหนึ่ง
ฉันรักป้า
ไม่ใช่ เอา <laughs> ประโยคเมื่อกี้นี้ เอาเมื่อกี้นี่นะปลาน่ะ fisk น่ะ
Ris jakta ba.
เออ เก่งมาก
Mm.
อ่ะ เอาสวัสดีครับก่อน good night ลูก
สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ
ลาตาสวัสดี
ฮะ
Vad sa du?
ราตรีสวัสดิ์
Lati สวัส
ฝันดีครับ
ดีครับ
เออ อืม <laughs>